เอามาให้อีกแล้วนะคะ คันนี้ Honda Civic เอฟ ซี สีขาว TikTok ฟองนี่ชอบนะคะ Civic FC สีขาว คันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ มาดูรอบคันกันว่า คันนี้มันน่าใช้ยังไง มันสดใหม่ยังไงนะคะ นี่เลย ของเขาเป็นสีขาวสวยงามค่ะ แต่ที่เห็นรอยแดงๆนี่ไม่ได้มีใครมือบอนนะคะ ฟองอ่ะจะส่งเก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะมีรอยสะเก็ดหินตามการใช้งานอยู่แล้วนะคะ มาดูด้านข้างกัน แม็กของเขานี่เลย โอ้โห นี่รถเพิ่งเข้าเนี่ย แม็กยังสวยบอกเลย มีไฟเลี้ยวไปกระจกให้คันนี้เป็น อี แอล นะคะ จองรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นของเราก็คือออกรถศูนย์บาทนะคะ ผ่อนอีกทีมกราปีหน้าเลยนะคะ มาดูด้านหลังกัน <gasps> ด้านหลังนี่เลยชุดแต่งของเขา ป้ายทะเบียนสวยเนี่ย เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง ป้ายกรุงเทพได้ป้ายนี้ไปเลยนะคะ มีกล้องถอยให้ มาเปิดดูด้านหลังกัน ว้าว นี่ด้านหลังของเขานะคะ Civic ฟ้องรีวิวหลายคันแล้วแหละ มันก็เหมือนเหมือนกัน เพราะว่ามันสวยทุกคันนะคะรถที่ร้านมาดูยางอะไหล่กันนิดนึงนี่ อุปกรณ์ยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ ซอกน็อต